สวัสดีครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่ากลายพันธุ์กันแบบเห็นๆเลยครับสำหรับหนึ่งในเมนูอาหารของไทยเราที่ตอนนี้ครับเริ่มเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติซึ่งนั่นก็คือห่อหมกของไทยเราครับอย่างที่ทราบกันครับประเด็นการถกเถียงเรื่องความเหมือนของเมนูอาหารต่างๆที่ทางประเทศกัมพูชานะครับก็มักจะคล้ายเราอยู่เสมอครับเมนูนี้ครับที่กัมพูชาเขาก็มีเหมือนกันครับนั่นก็คืออหมกซึ่งแฟนๆหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินน่าจะเคยได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นนี้กันมาบ้างแล้วนะครับแต่จากเรื่องราวนี้ครับถ้าเราลองย้อนลงไปในอดีตย้อนไปเมื่อสักประมาณปี สองพันแปด ครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเมนูนี้ครับห่อหมกของไทยเราครับก็ยังคงมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเหมือนเดิมมีวิธีการทำเหมือนเดิมแต่พอมาดูที่อหมกของทางกัมพูชาครับเรียกได้ว่าโอ้โหเปลี่ยนแปลงและกลายพันธุ์จนผิดเพี้ยนไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยครับและล่าสุดครับในปัจจุบันครับก็เหมือนกับไทยเราแทบจะแยกไม่ออกเลยครับสำหรับเมนูนี้และสำหรับเรื่องราวความโป๊ะนี้ครับก็ยังไม่หมดครับเนื่องจากว่าได้มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับบน YouTube ครับที่ได้มีชาวต่างชาติชาวสกอตแลนด์นะครับได้เดินทางไปยังประเทศกัมพูชาและได้สั่งเมนูนี้ครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโป๊ะแบบสุดๆเลยครับเพราะเนื่องจากว่าเมนูอหมกของเขานะครับที่เขาอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นต้นฉบับเป็นอาหารประจำชาติของเขาแต่กลับกลายเป็นว่าเครื่องปรุงทั้งหมดเลยครับดันเป็นเครื่องปรุงที่มาจากไทยรวมไปถึงความโป๊ะในหลายๆอย่างเลยครับจากข้อมูลของพี่ๆชาวเน็ตไทยที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้รวมไปถึงชาวกัมพูชาด้วยครับที่เขานั้นได้เข้ามาตอบโต้กันเอาไว้อย่างมากมายเลยครับส่วนเรื่องราวรายละเอียดจะมีอะไรบ้างแอดก็มีนำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยครับเรื่องราวนี้ครับเริ่มต้นมาจากการเปิดเผยข้อมูลของทางเพจอาเซียนนะครับที่ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารไทยอย่างห่อหมกเอาไว้โดยได้เขียนอธิบายไว้ว่าห่อหมกครับเป็นอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมของไทยซึ่งสมัยก่อนครับก็จะใช้วิธีการห่อใบตองแล้วนำมาใส่ใต้เตาที่มีขี้เถ้าที่ใส่ลงไปบริเวณรอบๆห่อนะครับซึ่งวิธีนี้ครับก็คือที่มาของการเรียกว่าหมกโดยอาศัยความร้อนจากตัวถ่านด้านบนนะครับและต่อมาครับในช่วงกรุงศรีอยุธยาครับที่ได้มีการติดต่อค้าขายเมื่อได้มีการนำพริกเข้ามาจากอเมริกาห่อหมกจึงกำเนิดขึ้นครับจากการที่นำเนื้อสัตว์และผักนั้นมาเคล้ากับน้ำพริกแกงซึ่งมาจากชาติตะวันตกแล้วก็กะทิครับที่เป็นวัตถุดิบพื้นเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นำมาปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาหรือว่าปลาร้านะครับห่อด้วยใบตองแล้วนำไปหมกนึ่งหรือย่างให้สุกครับซึ่งในส่วนของประเทศกัมพูชานะครับก็รับไปจากสยามในยุคสมัยก่อนครับหลังจากที่สยามนะครับได้แผ่อำนาจสู่ดินแดนกัมพูชาในช่วงคริสตทศวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ ครับและเขมรเองก็จะใช้เครื่องแกงที่คล้ายกับพริกแกงของไทยครับแต่ก็จะไม่มีพริกเป็นส่วนประกอบหลักเหมือนอย่างกับห่อหมกของไทยเรานะครับหลังจากที่ทางเพจอาเซียนนะครับได้โพสต์ลงไปก็ทำให้มีความคิดเห็นของชาวอาเซียนได้เข้ามาให้ข้อมูลและถกเถียงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับแล้วก็มีข้อมูลหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับได้โพสต์เอาไว้ว่า บอกว่าเมื่อก่อนครับอาหมกของเขมรครับเป็นแค่ห่อหมกปลาหรือไก่ที่ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนำไปนึ่งลงในถ้วยง่ายๆครับพร้อมทั้งลงรูปประกอบเอาไว้ด้วยครับซึ่งก็เป็นอาหมกของเขมรในปี สองพันแปด อีกทั้งครับยังมีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจครับที่เป็นการรีวิวห่อหมกปลานะครับในเมืองเสียมเรียบที่ได้ถ่ายทำถึงวิธีการปรุงอาหารของร้านอาหารที่นั่นครับแต่ก็ต้องมาโป๊ะแตกครับเพราะว่าเครื่องปรุงครับที่ใช้ในเมนูนี้เป็นเครื่องปรุงจากประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำปลากะทิซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเมนูที่ทำจากประเทศไทยซะมากกว่าครับและถัดไปครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาและพี่ๆชาวเน็ตไทยกันเลยดีกว่าครับว่าจะพูดถึงเรื่องราวนี้จะเข้ามาถกเถียงกับเรื่องราวนี้กันเอาไว้อย่างไรกันบ้างดีกว่าครับมาเริ่มที่เมนแรกเลยครับของชาวกัมพูชาครับได้เข้ามากล่าวเอาไว้อย่างดูเดือดเลยครับว่าสยามเก่งเรื่องประชาสัมพันธ์ฉันก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเมื่อไหร่สยามเขาจะอ้างว่าอากาศก็เป็นอากาศจากไทยน้ำก็เป็นน้ำจากไทยและฉันก็ขอเดาว่าคนเอเชียทุกคนก็คงเป็นคนไทยต้องขอชื่นชมในความสามารถที่ประเทศเขานั้นเก่งในเรื่องนี้อย่างมากและมาต่อกันที่ข้อมูลถัดไปของพี่ๆชาวเน็ตไทยครับก็ได้เข้ามากล่าวว่าอาหารเขมรมีลักษณะคล้ายกับอาหารไทยซึ่งก็น่าจะเกิดจากการที่แรงงานชาวกัมพูชานั้นได้เข้ามาหารายได้ในประเทศไทยและพวกเขาก็ได้ซึมซับวิธีการทำอาหารไทยด้วยแรงงานกัมพูชาหลายๆคนที่ได้กลับไปประเทศพวกเขาก็ได้เปิดร้านอาหารที่นั่นและก็ได้ทำอาหารไทยขายโดยอ้างตนว่าเป็นผู้ริเริ่มเช่นเมนูผัดไทยแบบเขมรต่อกันที่อีกหนึ่งความคิดเห็นของพี่ๆชาวเน็ตไทยครับก็ได้เข้ามาแชร์มุมมองไว้ว่าหวังว่าคนไทยรุ่นหลังคงจะได้รับรู้แล้วนะว่าการสอนสิ่งต่างๆให้เขมรนอกจากไม่ได้อะไรกลับมาแล้วแถมยังต้องมาโดนเคมในสิ่งต่างๆที่เราได้ถ่ายทอดให้กับพวกเขาด้วยต่อที่เม้นถัดไปครับก็ได้เข้ามากล่าวว่าเวอร์ชั่นของไทยเขาใช้ใบตองและมีกะทิอยู่ด้านบนแต่ถ้าเขมรเขาจะใช้แค่ใบตองอย่างเดียวที่เหลือก็ลอกมาจากไทยต่อกันอีกหนึ่งมุมมองท่านถัดไปครับก็ได้เข้ามากล่าวว่าเอาตรงๆนะในอดีตสยามเราไม่ควรจะนำเอาหลายๆอย่างไปเผยแพร่ให้กับทางเขมรเลยปัจจุบันก็ดันส่งออกวัฒนธรรมไปให้พวกเขาอีกอย่างเช่นชุดไทยและเครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้ย้อนยุคต่างๆอย่างพวกของที่ใช้ประดับในหนังจักรๆวงศ์ๆของสยามพวกนี้คือสินค้าชั้นดีที่พวกเขานั้นต้องการอย่างมากและมาที่เม้นถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าเขมรเขาถือว่าห่อหมกเป็น Original Dish ซึ่งเป็นอาหารที่มาจากวังส่วนประเทศไทยสามารถหากินได้ทั่วไปเขมรแต่เดิมจะไม่มีการนึ่งอาหารพวกเขาจะใช้วิธีต้มหรือย่างเท่านั้นอย่างที่กำแพงวัดก็มีภาพการแกะสลักที่บ่งบอกเอาไว้อย่างชัดเจนส่วนไทยเรามีอาหารประเภทนึ่งมากมายเป็นวัฒนธรรมจากจีนและก็มีหลักฐานอย่างน้อยก็ตั้งแต่สมัยอยุธยาต่อกันอีกหนึ่งประสบการณ์ของพี่ๆชาวไทยครับที่ได้เข้ามาแชร์มุมมองเอาไว้ว่า ผมเคยทำงานอยู่ในเขมรก่อนการเผาสถานทูต อาหารเขมรก็จะมีรสจืดๆ คนเขมรเขาไม่กินพริก ไม่กินของรสจัด ลองทำอาหารรสจัดให้ชาวเขมรกินดูก็ได้ครับ คนเขมรเขาก็จะไม่กล้ากิน และอาหารเขมรส่วนใหญ่ก็จะไม่ใส่มะพร้าว และก็แทบจะไม่มีกะทิเป็นส่วนผสมอยู่เลย ส่วนห่อหมกของเรานั้นเป็นอาหารที่ใช้เครื่องเทศ และมีความสลับซับซ้อนในการทำมากกว่าอาหารเขมร คนเขมรเขาจึงไม่นิยมกิน และหน้าตาของห่อหมกเขมรในสมัยก่อนก็เลยไม่เหมือนในปัจจุบัน ต่อกันที่เม้นถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าที่เขมรเขาบอกว่าเป็นอาหารในพระราชวังกษัตริย์โบราณก็ถูกต้องแล้ว เพราะว่าพระราชวังสยามก็เคยเป็นเจ้านายของบรรพบุรุษเขมรมาก่อนไง และมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าอาหมอกก็คือห่อหมกที่ทำให้ขึ้นรูปไม่เป็น มันก็เลยกลายเป็นแกงเหลวๆแย่ๆแถมสีก็ไม่ดีเพราะไม่ได้ใส่พริก นั่นก็เพราะคนเขมรกินเผ็ดไม่เป็น เอาละครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวเน็ตครับและชาวกัมพูชาบางส่วนครับที่มีต่อเรื่องราวนี้ที่แอดนั้นได้นำมาฝากนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ